จะเป็นกล้วยในโซนที่โซนที่สองนะครับ อันนี้อ่ะอันนี้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้คือต้นเตี้ยๆนะครับ แต่ว่าเครือน้องใหญ่มากๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนที่สองโซนที่สองก็จากที่ดูที่สายตาก็จะมีประมาณสิบกว่าเครือด้วยกันนะครับ เดี๋ยว จะให้เพื่อนๆดูทุกทุกเอ่อทุกเครือเลยนะครับ โซนนี้สิบ โซนเอ่อที่ผมพาเพื่อนๆดูโซนเมื่อกี้นะครับก็จะประมาณประมาณยี่สิบกว่าๆนะครับ แล้วไปดูโซนที่สามโซนที่สามมันเยอะกว่านี้อีกนะฮะเดี๋ยวเอาเอาเอาดูโซนนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆเครือเครือแรกนะครับกล้วยมูอันนี้คือกล้วยมูสีนะครับ แต่ว่าตอนเอ่อตอนนี้นะครับเพื่อนๆรสชาติน้องอร่อยมากๆเลยนะครับ ผมเพิ่งตัดไปหนึ่งหนึ่งหนึ่งเอ่อหนึ่งต้นนะครับ มันมีจริงมันมีสองเครือนะครับ ก็คือรสชาติน้องก็คือช่วงหน้านี้คืออร่อยมากนะครับ แต่ว่าข้อเสียคือหน้าฝนมันจะ น้ำเยอะมันไม่ค่อยอร่อยนะครับ อันนี้คือกล้วยหอมญี่ปุ่นนะครับ อันนี้หน่ออันนี้คือดูแลหน่อนะครับเอาน้ำมาเปิดใส่เอ่ออาทิตย์สัปดาห์ละครั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะขยายออกทั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีหกมีเจ็ดหน่อนะครับ เพราะว่าต้นนี้สายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ที่อร่อยสุดแล้วที่เราที่เราปลูกนะฮะ เราจะปลูกทั้งเจ็ดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะขุดออกไปหมดเลยนี่ทั้งเจ็ดหน่อนี้นะฮะ เล็กๆ เดี๋ยวผมมาจะมาเปิดน้ำใส่นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ น้ำบ้านผมก็จะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับดูเพื่อนๆเดี๋ยว เนี่ยก็จะเปิดอย่างนี้นะฮะ เปิดเอ่อเดี๋ยวให้ให้ให้น้องหน่อโตก่อนนะครับ แล้วผมก็จะเอาไม่โตเยอะไปอีกสักประมาณสักเดือนนึงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาไปชำใส่ถุงไว้ก่อนนะครับ เนี่ยฮะ อันนี้คือสายพันธุ์นี้อร่อยอร่อยครับงั้นเราก็ต้องขยายฮะ แต่ก็อันนี้ก็จะมีอันนั้นหักกันนะครับนั่นคืออันนี้คือกล้วยหอมท่ายางนะครับหักไปแล้ว อันนี้คือกล้วยเล็บมะนางยักษ์นะครับ แต่ว่า สภาพตอนนี้นะครับ ก็คือมันแล้งมากๆนะครับ อันนี้คือไม่รดน้ำเลยนะครับเพื่อนๆ อันนี้คือปล่อยธรรมชาติอันนี้เครือนึงนะครับสองเครือเลยครับเล็บมะนาง แล้วก็อันนี้คือน่าจะเป็นกล้วยไข่ กล้วยไข่หรือกล้วยหอมมาเรียเนี่ยครับนี่ฮะสองเครือเลยครับ อันนี้ค่ะเราเราไม่ค่อยดู เพื่อดูเพราะว่าความแห้งแล้งนะครับนี่ ก็คือเกือบเดือนนึงเรามาลดครั้งหนึ่งนะครับส่วนนี้เราไม่ค่อยได้ลดนะฮะ เดือนละครั้งแต่ว่า เครือน้องก็ ก็ถือว่าโอเคนะครับไม่ถึงแม้มันจะไม่สวยเท่าไหร่แต่ก็ อร่อยครับกินได้ครับอร่อย อ่ะเดี๋ยวผมปิดน้ำก่อนนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนเดี๋ยวไปดู กล้วยขนุนนะครับ มีแต่ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะฮะ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวพาพาเพื่อนๆไปชมกล้วยขนุนนะครับ อืม อันนี้โซนมะม่วงนะฮะเยอะหน่อยครับมะม่วงโซนนี้จะในอนาคตจะให้เป็นป่ามะม่วงนะครับโซนนี้ นี่ครับเพื่อนๆกล้วยขนุนครับสองเครือใหญ่ๆเลยครับ นี่ครับผม อันนี้กล้วยขนุนแม่เอ่อ ออกสองเครือเลยครับแล้วเราไม่ค้ำด้วยนะครับกล้วยขนุนข้อดีของน้องคือน้องเอ่อแข็งแรงมากนะครับไม่ต้องค้ำเลยนะฮะ อันนี้ผมเพิ่งติดติดระบบสปริงเกอร์ใส่นะครับ ติดวันนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับเพื่อนๆ ของยังไม่ได้เก็บเลยนะฮะ ยังรกเลยครับ เดี๋ยวจะมาวันนี้จะเคลียร์ให้เรียบร้อยเลยครับวันนี้ อันนี้ติดสปริงเกอร์ใส่สามตัวนะครับ ไม่ไม่ถ้าไม่ใส่ไม่ไหวแล้วครับเพราะมันแรงนะครับผม เพราะว่าอันนี้คือกล้วยเอ่ออนนาคาเบดิสนะฮะ ถ้าไม่ไม่ได้น้ำน้องน่าน่าจะไม่รอดไม่น่าจะหักทิ้งก็เลย ติดสปริงเกอร์ใส่คาเบนิสหน่อยนะครับ เนี่ยคือมีแค่เครือต้นเดียวนะครับ แล้วก็เอ่ออันนั้นคือกล้วยอะไรนะทิพรสปะครับเพื่อนๆ อ่ะทิพรสเทพรสอะไรสักอย่างนี่แหละครับเพราะผมจำชื่อไม่ผิดนะครับ เครือน้องก็ ลูกเพิ่งออกมาเลยครับ แต่ว่ากว่าจะออกเครือได้นานมากๆเลยกล้วยสายพันธุ์นี้นะฮะ ผมปลูกไว้ ไม่ได้ให้ปีกว่าๆแล้วฮะเพิ่งอันนี้เพิ่งออกเครือนะครับเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมครับ ถือว่านานมากๆเลยนะครับ เอ่อผมจำได้ว่ากล้วยคาเวนดิชเนี่ยผมผมได้กินไปแล้วรอบหนึ่งอันนี้อันนี้ลูกเอ่อหน่อที่สองนะครับ อันนี้เพิ่งออกนะฮะ เนี่ย ก็น่าจะปีกว่าๆเลยนะครับกว่าจะออกเครือ อ่ะเดี๋ยวผมโอ้ยน้ำนะครับเพื่อนๆน้ำนี่ ชิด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  อันนี้ก็คือกล้วยอะไรนะกล้วยออกเอ่อ สีม่วงๆนะฮะผมจำชื่อไม่ได้นี่ ต้นใหญ่เอาจำได้ละนาคยักษ์ครับเพื่อนๆนาคยักษ์ เดี๋ยวผมจะมาเปิดสปริงเกอร์ใส่เอาขี้วัวมาใส่นะครับ วันนี้วันนี้เราเราติดสปริงเกอร์ใส่ให้น้องเรียบร้อยแล้วครับ นี่ เดี๋ยวผมจะอันนี้ผมติดสปริงเกอร์ใส่น้ำก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆไม่แรงมาก เราเปิด เดี๋ยวจะให้มาเปิดน้ำใส่นะครับ ถ้าไม่เปิดใส่ผมคิดว่ากล้วยอย่างเงี้ยน่าน่าจะไม่ไม่ได้กินนะครับก็เลยเราเลยมาติดใส่ อ่ามาดูกล้วยอ่ากล้วยนะครับ อันนี้ก็กล้วยขนุนอีกเครือนึงนะครับ กล้วยขนุนนี่ เครือนี้สวยๆเลยนะครับผม แล้วก็อันนี้อีกเครือนึงครับ นี่ครับเพื่อนๆสุกแล้วด้วยครับ ใครอยากชิมครับนี่ เอาสุกแล้ว โอ้ยเน่าเลยครับเพื่อนๆแล้วโอ้ นี่ก็ โดนเอ่อน้องอะไรนะครับ น้องหนูกัดมาแล้ว เดี๋ยวชิมก่อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมขอชิมก่อนรสชาติเป็นไง นี่นะครับ โอ้ มองไม่เห็นเลย อันนี้แดดแรงมากนะครับเพื่อนๆอืม หวานแฮงครับ หวานเฉียบเลย หวานเฉียบเลย หวานเฉียบเฉียบหวานเฉียบเฉียบ นี่เราจะเก็บ เอ่อแพ็คใส่กล่องไปฝากญาตินะครับ นี่ฮะน่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับ ผมจะพาเพื่อนมาตัดกล้วยนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณสี่เครือนะฮะ สุกครับสุกบนต้นเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะมาตัดทั้งสี่เครือตัดวันนี้เลย เดี๋ยวจะเป็นอาจจะเป็น อี พี ที่สี่นะครับ อืม หวานนะครับ หวานเมื่อไวครับ หวานเฮียง เพื่อนๆหวานหวาน อ่ะให้ชมบรรยากาศนะครับ เปิดน้ำใส่ ใส่กล้วยคาเวนดิสนะฮะ กล้วยคาเวนดิส คาเวนดิส ที่เออเขาขายกันอยู่ซื้อนี่ไปจาก YouTube นะครับซื้อมา ก็ตรงสายพันธุ์ครับ เพราะว่าได้กินหลายเครือละ รสชาติ ก็อร่อยอยู่ แต่ว่าเรามีกล้วยเป็นร้อยในสายพันธุ์นะครับ ดังนั้นคือ เราทั่วนี้คือ รู้สึกว่ากินไผ่ไปไหนก็แบบเฉยๆไปแล้วนะครับ มันเยอะเกิน ไม่รู้สายพันธุ์ไหนเป็นสายพันธุ์ไหนนะครับเพื่อนๆ แล้วก็จะมีกล้วยอีกเครือหนึ่งนะครับ นี่กอนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาขยายออก อันนี้ก็คือกล้วยหอมอะไรนะ อาจจะโดน จำชื่อสายพันธุ์ไม่ได้นะ อันนี้มีที่มีสี่หน่อด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาขุดออกวันวันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเคลียร์สี่หน่อนี้ปลูกที่อื่นนะครับ เพราะว่าตรงนี้คือ มันมันแรงเกินนะครับ เดี๋ยวจะปลูกตรงที่ใกล้ๆน้ำนะครับนี่สี่สี่หรือห้าครับ โอ้ มีห้าเลยครับเพื่อนๆหนึ่ง โอ้โหเดี๋ยวมันแรงเกิน เดี๋ยวผมต้องเปิดน้ำใส่ก่อนนะครับ ให้น้องเปียกๆแล้วก็ขุดง่ายๆหน่อยนะครับ ก็ได้ได้ประมาณสี่หน่อด้วยกันนะครับ นี่ อันนี้คือกล้วยอ่าเล็บมือนางยักษ์นะครับ แต่สภาพน่าจะไม่ยักษ์แล้วนะฮะ <laughs> หน่อเยอะมากเลยนะครับ หน่อเยอะ คือคือดูสภาพก็รู้นะครับมันแรงมากนะครับเพื่อนๆ แต่น้องได้ได้เครือขนาดนี้ผมก็โอเคนะฮะ ถือว่า พอได้กินนะฮะ นี่นะอันนี้อันนี้อันนี้กล้วยส้มบ้านเรานะฮะยังยังอันนี้ยังไม่ได้ออกเครือ ก็ประมาณนี้ครับของอันนี้คือของโซนเอ่อ โซนที่เอ่อ โซนที่สองนะครับเพื่อนๆแต่ก็ยังมีกล้วยเทพพนมด้วยนะครับคือต้นใหญ่ๆเลยช่างโน้นนะฮะขี้เกียจเดินไป นี่นะฮะ ให้ดูเพื่อนๆดูเครือใหญ่ๆ อืม นะเดี๋ยวนี้มีกล้วยเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูกล้วยส้มกัน อันนี้กล้วยกล้วยส้มที่ออกเพิ่งออกเครือไปนะเพิ่งออกเครือนะครับใหญ่มากเลย <sighs> อันนี้ดอกมะม่วงนะ นี่ครับเพื่อนๆกล้วยส้มนะฮะ นี่ครับ อ๋อ ลกหน่อยนะครับเพื่อนๆอาจไล่ได้หน่อยนะครับ นี่นะครับ กล้วยส้มเครือใหญ่ๆนะเดี๋ยวผมซูมให้เพื่อนๆดูหน่อย นี่ครับกล้วยส้มครับกล้วยส้ม เอาไปทำข้าวต้มข้าวต้มมัดนี่อร่อยมากๆเลยนะครับ รสชาติอร่อยที่สุดเลยครับ เหมาะกันทำขนมต้มนะฮะ ใบน้องก็เอาใบน้องก็ใช้ได้นะครับใบสวย นี่นะฮะ อ่ะ เอาเชียว มาต่อครับผม เดี๋ยววันนี้ภารกิจเรานะครับเดี๋ยวเราจะมาเคลียร์ต้นมะพร้าวต้นนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมา ทำระบบน้ำเพิ่มให้น้องนะครับ เพราะว่า น้องออกน้องแทงอันนี้มาแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ไม่เคยจับเลยนะครับ เพราะว่ามันแรงอะฮะ เดี๋ยวผมจะทำระบบน้ำใส่ให้น้อง มะพร้าวมีอยู่เก้าต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะทำระบบน้ำใส่ให้น้องดีๆนะฮะ อันนี้ผมเพิ่งต่อเพิ่งต่อสายน้ำมาเพิ่งต่อสายต่อ พี วี ซี มานะครับ เดี๋ยวเราจะมา อัดใส่ต้นนี้นะฮะเปิด ให้เปียกๆไปเลยนะครับ เนี่ย โอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวรอชมเอ่อโซน โซนเอ่อโซนที่สามนะครับ ซึ่งโซนต่อไปคือกล้วยออกเครือเยอะมากๆเลยนะครับ